มาคุยเล่นหน่อยดิ
ไม่ครับผมพี่เอางี้เดี๋ยว
คุยเล่นหน่อยมาคุยเล่น
ไม่ใช่พี่เรียกให้หยุดรถนี่ก็ต้อง
มีปัญหาครับ
ก็นั่นสิครับ
เรียกทำไมอ่ะ
พี่ก็ระบุมาเลยครับว่าผมทำอะไรผิดเนี่ย
เปิดกล้องแรงดูอ่ะ
โง่พี่ดูครับรถเก๋งออกมาจากไหลทาง
เปิดเปิดดูหน่อยเปิด
ดูครับดู ได้ครับ
เปิดผมดู
ผมดูครับพี่ขออนุญาตนะครับ
มาถ่ายทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหพี่พูดจาสุภาพหน่อยครับกับประชาชนนะ
เนี่ยเนี่ยเอาเปรียบเขาอย่างเดียวถ่าย
เอาเปรียบยังไงครับ
คุณมาถ่ายผมทำไมเนี่ยผมทำอะไร
ก็เนี่ยครับผมต้องถามครับผมทำอะไรผิด
ผมเรียกลงมาคุย
พี่ผมทำอะไรผิดครับ
ลงมานี่ผมจะชี้แจงให้ฟัง
ไม่ลงครับลงไปเดี๋ยวพี่แย่งโทรศัพท์ไปลบ
อ๋อไม่
ผมรู้
โทรศัพท์ผมแพงกว่าคุณอีก
ผมไม่เกี่ยวครับลาว่าผมก็ใช้ถ่ายได้พี่หลายคลิปแล้วครับผม
ลงมาชี้แจงนี่ทำไมต้องวิ่งขวา
เดี๋ยวพี่ แซงครับรถเก๋งออกมาจากไหลทางครับพี่ครับ
รถเก๋งทางไหนอ่ะ
ทางขาวครับ
เอาเนี่ยเปิดให้ดูเลย
เอางี้พี่
เปิดเปิดให้ดูก่อนเปิดให้ดู
อือ
ถ้าถ้าเจอให้ไปเลย
เอานะมั่นใจนะอ่าโอเค ได้เลย ตามคำขออยู่แล้วครับพี่ครับ แค่นาทีเดียว เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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  เปิดอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ประชาชนก็ดูด้วยประชาชนดูด้วย เพราะผมหลบรถเก๋งคันสีขาวมาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู
สามสี่อะไรเนี่ย
อะไรครับ
อธิบายมาตราสามสี่
สามสิบสี่ผมก็ขับมาครับแล้วมีรถวิ่งช้ากว่าในเลนซ้าย
มาตราสามสี่
ครับเหตุผลที่ผมไม่สามารถชิดขอบทางด้านซ้ายได้อ่ะ
สี่ใช้รถอะไร
โอ้ไม่ได้ระบุเลยครับว่ารถอันไหนห้ามใช้อะพี่
รู้จริงไหมเนี่ย
โอ้โหยิ่งก็จริงอีกครับ
นะ
ครับ
อ๋อจบที่ไหนมา
ไม่จบที่ไหนครับจบบนท้องถนนเนี่ยครับพวกพี่เนี่ยสอนผมมา
ใช้ก็รถเล็กนะสามสิบห้าใช้ก็รถใหญ่
ใช่หรือเปล่าพี่
ใช่ไปเปิดดูได้เปิด
โอ้โหผมท้องยิ่งกว่าแม่สุดคูนี่ครับพี่ครับ
เปิด Google ดูอันนี้
โอ้เปิดครับพี่
ไปเถอะไปเถอะผมให้ไปไปไม่ได้ทำอะไรหรอก
เอ้าแล้วเรียกผมทำไมล่ะครับนะ
เรียกมาคุยนี่
อ่าโอเคโอเค ไม่ผิดนะครับถูกต้องเลย
เน่าบอกเน่านะ สังคมเสื่อมไปไปเดี๋ยวไปเลย
ไม่อะพี่พี่ต้องมีเหตุผลกับผมหนะครับ
ไปเถอะ
รถเก๋งอ้อมจากไหลทางเนี่ยผมเข้าซ้ายไม่ได้อ่ะ
เจริญเจริญเจริญ
ครับขอบคุณครับผมมาห้าสิบห้าหกสิบแล้วผมก็ต้องเบนออกพี่
โชคดี
นะครับ ครับผมโอเคนะครับพี่ครับ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะครับผมก็ชี้แจงให้พี่ฟังนะครับ
เนี่ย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 เป็นองค์กรเลยเนี่ย
เนี่ยแล้วผมก็แซงตามมาตราสี่สิบสี่นะครับแซงทางด้านขวา
สี่ก็ไม่ได้ใช้รถใหญ่
โอ้โหก็ไม่เห็นเขาบอกครับว่ารถใหญ่ห้ามใช้อ่ะ
คุณบอกว่าคุณรู้กฎหมายคุณอธิบายผมหน่อยดิ
ก็เขาไม่ได้เขียนไว้ครับว่ารถใหญ่ห้ามใช้อะครับที่ผมอ่านมา
ก็เข้าใจผิดไงที่บอกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยสามสิบสี่วงเล็บที่สี่ที่ห้าเนี่ยครับ
อายเขา อายเขาอายเขา
อย่าอายเขาอย่า
อายเขา
โอ้โหพี่ศาลก็ตัดสินครับสิงห์บุรีเนี่ยผมไม่นั่งฟังมากับหูเลย
เดี๋ยวนัดตาไปตัด
เอออาจารย์เอกทางหลวงก็ตัดสินเมื่อวันที่หนึ่งธันวานะครับแพ้ที่ไหน
แพ้ครับแพ้
ผมไม่นั่งอยู่ในศาลมาพี่ครับ
แพ้คือแค่ชั้นต้นเดี๋ยวอุทธรณ์
เอาเชิญเลยครับให้ยันฎีกาเลยครับผม
แล้วพวกคุณอะคุณระวัง
เอาไปเที่ยวกับผมไหมครับเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวได้นะ เออเดี๋ยวผมก็จะขึ้นนครสวรรค์นะครับไปไหวเนี้ยหนึ่งธันวาเนี่ยโอ้ ครับผม
เข้าใจผิดนะเข้าใจผิดแต่อย่าอย่าไปเที่ยวอย่าไปเถียงเขาไป
คือคือเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลครับพี่ครับชี้แจงให้เข้าใจเนาะ
ถ้าถ้าคุยกันก็คือเอาเหตุผลมาคุยกันก็คือจบแล้วเราไม่ได้
ครับ คืออันนี้อธิบายกันเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เอาผมไปนะครับพี่ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวก็คือผมไม่ได้เนี่ยก็คือลูกพี่อ่ะอยากไปสู้แต่ว่าเอามาตราสามสิบมาใช้กับรถ ใช้กับรถเล็กมันไม่ใช่
โอ้พี่ครับบางทีก็ต้องเห็นใจผมนะครับไม่งั้นผมก็ชนท้ายสิ
เขาเขาบอกว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นไม่ได้ซีเรียส
ครับผมมันสุดวิสัยอย่างนี้ผมก็ต้องเบนออกเนาะ
แต่แค่ว่า ไม่ลูกพี่มาก็บอกว่ามันเป็นยังไงยังไงก็แค่บอกอธิบายให้ฟังแค่นั้นแหละแต่ว่าตอนนี้ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นเลย
ไอ้จริงๆแล้วผมไม่อยากจะออกไปหรอกเลนสองเลนสามอะพี่ครับ
ว่าก็ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เนาะมีแต่คมหมดคมดาบ
เข้าใจ เข้าใจว่า
ข้างซ้ายยังมีขาวๆบวมผมเห็นมั้งเนาะพี่เนาะ
เข้าใจว่าผมไม่ไอผม คือผมไม่อยากให้ลูกพี่เข้าใจว่ามาตราสามสิบสี่ มาตราสามสิบสี่ใช่แต่ว่าผมใช้กับรถเล็ก ใช้กับรถเล็ก
ครับผม
ใช้กับรถเล็กไม่ใช่กับใช้กับรถใหญ่
โอเคเนาะพี่เนาะผมชี้แจงให้พี่ฟังเรียบร้อยแล้วก็ผม
ถ้า ถ้าเอารถเอารถใหญ่มาใช้กับรถเล็กมันมันมันคนละทางกันตอนนั้นเอาไปอธิบายใหม่นะไปดูใหม่นะ
ครับผมครับผม
ไปดูใหม่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่หกล้อขึ้นไปสี่ล้อเขาไม่ได้บอกรถใหญ่รถเล็กแต่ว่าเขาจะบอกสิบล้อไงตั้งแต่หกล้อขึ้นไป
น้ำหนัก
สี่ล้อ
น้ำหนักเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นสองพันสองแล้วไม่ใช่เหรอ
พันหกไง
พันสองพันสองแล้ว
พันหก
อ้าวพันหกกับพันหกไม่เป็นไรพี่โอเคครับ
มันจะมีที่ว่าพรบใหม่พันหก
ครับผม
นะไปไปไปศึกษานิดนึง
นี่ผมก็เปิดอ่านแทบจะทุกวันเลยนะครับเนี่ยข้อกฎหมายเนี่ยเนาะพี่เนาะ
อย่าเป็นมาสิบห้า
โอ้นี่พี่
เดี๋ยว
<laughs> ครับ
ไปดูอีกไปดูอีกเชื่อผม
ครับผม
คือผมไม่ซีเรียสเรื่องว่าแต่ว่าก็คือเราใช้รถใหญ่อยู่
ครับ
เป๊ะอย่าง
พี่ครับถ้ามันไม่สุดวิสัยจริงผมก็ไม่อยากจะออกไปหรอกครับ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ซีเรียส
เนี่ยนครสวรรค์นะกระทอกกระแทกอย่างอะไรผมก็วิ่งกระแทกไส้รวมกันหมดเลยครับเนี่ย
ว่ากันไม่ว่ากัน
แต่มันสุดวิสัยอย่างเงี้ยมันไม่งั้นผมก็ชนนายครับผมก็เลยต้องเบนหลบครับ
ให้เข้าใจใหม่ดิแค่นั้นโอเคนะเข้าใจใหม่
ครับ
ไปดูใหม่มาตราสามสี่สามห้าแยกให้ออกนิดนึงโอเคเนาะ
ครับผมไปผมไปนะครับพี่ครับ
ว่าระวังระวังเอาเวลาเราจะไปเข้าใจอยู่ จะไปแซงก็รถใหญ่เอามันมีหางด้วย
เออครับผมตรงนี้ผมเข้าใจครับจะระมัดระวังอยู่ครับพี่ครับ
อะไรก็ค่อยๆคุยกันอย่าไปเอาเรื่องมามาห้ามหันกันไม่ดี
โอ้ไม่ไม่ไม่คือ
ใช้ถนนร่วมกันอยู่
คือคือก็คือผมก็ถ้ามันไม่จริงตามกล่าวหาผมก็ขอโต้แย้งนิดนึงแค่นี้เองครับเนาะถ้าคุยเข้าใจผมก็โอเคครับ
ก็ฝากไปดูมาตราสามสี่สามห้านะ
ครับผม ไปขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมฮะสวัสดีครับโอกาสหน้าเรียกใหม่ครับผม หลังหน้าจึ๊กจึ๊ก หนึ่งหนึ่งสองหกครับผมไปเดินทางต่อแล้วครับ